ก็สวัสดีชาว Rom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปลงดันเอาใบสวิปอาชีพนะครับ คือมีแต่รับลงนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรับลง ทำคลิปมาลงดันได้ใบสวิปอาชีพนะครับ ว่าลงยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไงนะครับ ดันนี้ผมรับลงนะครับ 1 อาชีพ 50 บาทนะครับ ได้ 1 ใบนะครับ โอเคเรามาทำความรู้จักกับไป รับลงใบสวิปอาชีพกันนะครับ มันจะ เปิดตรงนี้นะครับ เพิ่มเติม แล้วก็คู่มือนักผจญภัย แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงเหรียญทองนี้นะครับ นับจากล่างลงมาอันที่2แล้วก็ตัวละครปุ๊บ เห็นไหมครับ อาชีพ อันที่3เห็นไหมครับ อาชีพปุ๊บ ถ้ามาขึ้นสีเหลืองคือเพื่อนๆลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมอาชีพแรกเป็นของเป็นไนคิเห็นไหมครับ สีเหลือง อันนี้คือลงไปแล้วนะครับ แล้วจะเอาไนคิมาลงอีกไม่ได้นะครับ นะมันจะลงได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ได้1ใบแล้วก็จบเลยนะครับ อันที่เป็นสีเทาเห็นไหมครับ คือยังไม่ลงนะครับ สามารถเอาไปลงได้ อาชีพที่เป็นสีเทานี้ก็น่าจะเป็นใน ไอ วินซี่ นะครับ เป็นอาชีพไอเนี้ย นี่นะครับ คือผมยังเป็นคลาส3อยู่นะ มันก็ยังไม่ได้ลงนะครับ เพื่อนก็หาดูนะครับ มันต้องเป็นคลาส4นะ มันถึงจะลงได้นะครับ คลาส3ลงไม่ได้นะครับ เพื่อนก็หา โอ้โห ผมลงหมดแล้วนะครับ เฮ้ย เหลือบาทไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันเป็นผู้หญิงนะ ทองผมมันเป็นแดน ต้องสวิปไปเป็นใน ผู้ชายนะครับ มันถึงจะเป็นบาทถึงจะลงได้นะครับ เฮ้ย ชูล่านะครับ หมดแล้ว อันนี้ก็ยังไม่คลาส4ชูล่าผมคลาส4นะ ผมจำได้อยู่นี่ชูล่า เป็นคลาส4แล้วนะครับ ดูเพื่อนๆดูของอย่างโหด แต่ลงไม่ได้นะครับ นะมันต้องเอาอาชีพ อื่นลงนะครับ มันถึงจะได้ใบสวิปอาชีพ ผมจะลองสวิปไปเล่นเฟลริวดูนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็สวิปไปเป็นใน ชูล่า ปึ๊บ โอเค นี่ เฮ้ย ผมเอาลงได้ไหมเนี่ย ไอ้ลงเนี่ยผมว่าน่าจะได้นะ ของทำไมจัดเต็มคาราเบลแบบนี้ ชูล่านะ ของโหดมากเลยนะครับ เป็นผู้หญิงนะ เอาสายฟ้าออกเป็นปีกดีกว่านี่ ไปลุยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวแบกนะครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะลงคนเดียวน่าจะไม่ไหวนะ ขนาดของเทพอย่างนี้ยังลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าชูล่ามันไม่ใช่อาชีพลงดันนะ มันเอาไปพวกวอล ผมจะเอาอีกตัวลงแล้วกัน ไป ปึ๊บ โอเค เอาผมต้องย้าย หัวทีมก่อน โอเค เอ้ย เดี๋ยวผมลืมบอกว่าลงดันไหน นี่นะครับ ลงดัน มันจะมี2ดันนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มันจะดันนี้ กับดันนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ดันนี้กับดันนี้2ดัน เอาระดับกลางก็ได้นะครับ ระดับแรกไม่ได้นะ ต้องเป็นกลางเท่านั้น นะ กับอันนี้ระดับกลาง อันแรกไม่ได้ ต้องเป็นระดับกลางถึงจะได้นะครับ ดันตัวนี้ จะลงได้พวกฝั่งขวา นะครับ ฝั่งขวาก็คืออาชีพที่อยู่ทางขวานะครับ นั่นก็คือ พาลาดิน พวกเสก พวกโลก พวก แดนบาด พวกซูล่า เจเน พวกนี้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพ่อค้า พระสไนแอด พวกไอ้ไนคิพวกนี้นะครับ ถ้าฝั่งซ้ายมันก็จะลงดันนี้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นลงดันตัวนี้ ขวาจะลงดันนี้นะครับ ชูล่าของเราอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับ เราก็ลงดันนี้นะครับ ไป ลุยนะครับ ลงฝั่งขวากัน ฝั่งขวาจะยากกว่าซ้ายนะครับ เพราะว่ามันโหดมาก ฝั่งขวานี่อย่างโหด ผมบอกเลย อาชีพที่ลงดันดีที่สุดในโลกก็วาคิลี่รูน77นะครับ ถ้ารูนไม่77นี่ก็กากเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ กินอาหารกันไหม ขอกินอาหารนิดนึงแล้วกัน ผมจะเอาอีกตัวลง เปิด2จอลงเลยนะครับ ให้เพื่อนได้ดูเลยนะ เปิด auto น่าจะได้นะ เดี๋ยวผมเปิด auto เลย ไป เดินตามก็พอนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยืนเฉยๆก็พอนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ไปลุย โอ้โห ดู damage ครับ ดู damage แรงจัดๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ แรงมาก เปิด auto ก็น่าจะจบนะ ผมอยากต่อยอ่ะ มาผมจะลองต่อยบอสสักหนึ่งครั้งนะ มันจะเข้าไหม ชูล่า <laughs> สายต่อยบอสนะครับนี่เฮ้ยทำไปเล่นไปนะครับ <laughs> ตู้มเนี่ยจบเลยนะครับเนี่ย ผมเอา skill นี้ออกมาก่อนนะ skill ที่มันกดครั้งเดียวอยู่ในนี้ skill นี้ไม่ up เหรอเพื่อนกดครั้งเดียวนะ skill เนี่ย หวานเจี๊ยบเลยนะครับเนี่ย นี่ไงเดี๋ยวเจอผม เดี๋ยวไปเจอบอสอีกบอสหนึ่งผมจะรอขอต่อยก่อนนะ <laughs> มันจะเข้าไหม <laughs> นะเดี๋ยวเจอซูล่าผมต่อย ผมไปยืนรอเลยนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วตัวนี้จบแล้วไป โอเค ผมจะลองยืนอยู่เฉยๆนะครับ ผมจะลองชูล่าแบบมันจะผ่านไหม ลองดูนะกันเอาชูล่าไปต่อยอ่ะ บึ้ม มาลุย ต่อยเข้าไหมอ่ะโอ้โห 9M นะครับ เวรกรรมแล้วทีนี้ <laughs> ดูวาคิลี่ผม ดูวาคิลี่ผม 20M โอ้โห ชูล่าผมต่อย 9M แล้วต่อยครั้งหนึ่งโคตรนานกว่าจะรี โอ้โห สุดยอมครับ ยอม ถ้าไปล่าบอสนี่ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะพอได้อยู่ ผมมียูวาคิลี่นี่ไงวาคิลี่ อันนี้แค่มาชวิปเล่นๆเฉยๆนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ผ่านนะ ถ้าผมลงเองไม่น่าผ่านนะครับ ด่านแรกก็ไม่ผ่านแล้วนะครับ แล้วมาเจอด่านสุดท้ายยิ่งโหด ผมบอกเลย ด่านสุดท้ายนี่โคตรโหด มันต้องล่า มันต้องมีบอสหลายตัว น่าจะ4ตัวนะ4ตัวเลยแหละ4 ถึง 5ตัวเนี่ยผมจำไม่ได้ โคตรเยอะอะสุดท้ายอะ ไม่ไหวนะผมว่า เราต้องปล่อยให้พี่วาคิลี่เขา ปึ๊บ มันมี skill ดูดเลือดนะครับ มันก็เลย chill จัด เห็นไหม ดู skill วาคิลี่เลือดผมก็เด้งนะครับ เลือดผมก็เด้งนะ โคตรเท่นะครับ นี่นะครับ อาชีพเพื่อนรัก เลือดก็เด้ง ถ้ามีรูน77มันดีอย่างนี้นะครับ ยืนแบบสบายสบาย ไม่ต้องกลัวอะไร ชิวๆอ่ะ บึ้ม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 อ่ะดูครับ ชิวๆเลยนะ สมัยก่อนนี้ผ่านยากมากนะครับ พอมีวาคิลี่เข้ามาง่ายเกินนะครับ เมื่อเราผ่านแล้วนะครับ มันจะมีเคสขึ้นมาขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดรับนะครับ นี่กดรับตรงเพิ่มเติมนะครับ ปึ๊บ แล้วก็คู่มือนักผจญภัย เห็นไหมมันจะขึ้นเปิดใช้ทั้งหมดเป็นจุดแดงนะครับ หรือเราจะเลื่อนลงมารับข้างล่างก็ได้ รับตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดนะ เห็นไหม แล้วก็รับปึ้ม เห็นไหม เราก็ได้มา นี่1ใบนะครับ ง่ายครับ ถ้าเรามีกิลมีเพื่อนแบกนะ แต่ถ้าไม่มีใครแบกก็ทักไปหา Mie ในเพจได้นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปนะ รอบละ 50 บาทนะครับ ได้1ใบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปเติมเอง น่าจะประมาณ 300 ถึง 500 นะครับ น่าจะ 500 กว่าบาทนะ ถ้าเติมในเกม ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะลองสวิปไปดู ผมอยากเล่นเฟนริวนะ damage ไม่ค่อยแรงนะครับ เอาไว้ยิงล่ามินิชิวๆนะ ไปลงดันอะไรผมว่าน่าจะไม่ไหว เอาไปล่ามินินี่ผมว่าน่าจะได้อยู่ เอ้าผมกดผิดนี่มาละ นี่เฟนริว ต้องมี snipe class 4 class 3นะครับ ถึงจะได้นะ ว้ายเรียบร้อย เปลี่ยนอาชีพนี้ทันทีปึ๊บ มาแล้วนะครับ เฟนริวผม นี่โคตรเท่ ผมใส่เซตอันนี้เลยนะ ผมใส่เซตวาคิลี่เลยนะครับ ธนูมีไหมธนูไม่มี ใส่ธนูปูนี่แล้วกัน มันจะมีธนูของเขาอยู่นะครับ เราทำได้นะ เราคราฟได้ เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ แล้วก็กดตรงล่างสุดเลย กดตรงอาชีพคุณ ปึ๊บ เห็นไหม มันมีธนูของเขาอยู่ นี่ไง แล้วก็สร้างนะครับ นี่คือวัตถุดิบนะครับ เราไม่มีเราก็กดในคลังได้นะครับ ตลาดมืด 6M แล้วก็ผลิต โอเค ไหม ได้ละ อันนี้เป็นธนูของเขานะครับ ต้องบวก 15 นะผมว่ามันถึงจะโหด โอเค ตอนนี้ยืนเมืองเท่าไหร่ 17,000 โอ้ดูเลือดครับ เลือดนี่อย่างโหดนะครับ ผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยเลือด 500,000 แล้วนะครับ โอ้โห เลือดโคตรเยอะ ผมบอกเลย ไม่เหมือนสไนนะ สไน ต้องอัพวิทหลักร้อยอ่ะ ถึงจะได้เลือด 500,000 อ่ะ ผมบอกเลย เดี๋ยวผม อันนี้คือสวิปใหม่เล่นเลยนะครับ สวิปแบบตรงนี้เลยนะครับ เรียวๆเลยนะครับ แบบสดๆเลยนะ อัพ rune นี้คืออัพเต็ม กดเพิ่มเติมสีเหลืองตรงข้างบนนะครับ rune นี้เหลือเฟือนะครับ บึ้ม rune มันใช้อยู่ 3,338 แล้วก็ เฟืองกิลอีก 1.2M ทุกอาชีพนะครับ ใช้เท่ากันหมด ได้อะไรนะครับ นี่มันจะเขียนบอก ได้ INC มา 7 นะครับ เลือดอีก 15% นะครับ แล้วก็ ATK อีก 1,200 ลัก 20 ATK เปอร์เซ็นต์อีก 9% นะ โอ้เยอะอยู่นะครับเนี่ย cri damage อีก 20นะครับ โอ้โห เยอะเยอะ rune pen อีก 10 สวยเลยนะครับ เลือดเป็นเท่าไหร่ละ เลือดผมเป็น 600,000นะครับ เย็ดเค status ที่อัพก็ลงเป็น DEX นะครับ เพราะว่าเราสายตีไกล เมื่อกี้ ATK เท่าไหร่ 17,000 ตอนนี้ 21,000ละ เราอัพ DEX เราอัพไป ATK ตันเลยนะครับ เอ้ย เราอัพ DEX ตันเลย แล้วก็มาลง AGI AGI ให้ได้ 480 โอ้โห APD ผมต่ำมากนะครับ โคตรต่ำ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องกินยาก่อน อันนี้คือผมไม่ได้ใส่เซตสไนนะครับ มันก็เลยต้องกิน AGI เยอะหน่อยนะครับ โอเค น่าจะถึงนะ น่าจะถึงแล้ว ปึ๊บ อ๋อ 39ละ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว เพิ่มอีกนิดหน่อยก็น่าจะได้ เพิ่มอีกสัก10โอ้โห เกือบเลยนะครับเนี่ย 100บวกเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ของไอ้คิ42ก็มาลงลักนะครับ ให้มันได้สักคิ100เพิ่มไปอีก60มันจะได้คิทุกดอกนะครับ โอ้โห ไม่พอ ได้91แล้วก็มากินลักตรงนี้ได้นะครับ กินลักตัวนี้เพิ่มคิไปได้นะครับ เพิ่มไปได้อีกนิดหน่อย ก็ได้มา100ลักผมขี้ผม114แล้วนะครับ มันจะมีเพิ่ม rune อีกนะครับ rune เล็กอะครับ มันจะมีเพิ่ม cri damage อีกนะ เดี๋ยวผมจะใส่ rune เล็กพวกนี้ไปก่อน เรายังไม่เราอันนี้คือผมไม่ได้มี rune อะไรเลยนะครับ ไม่มี rune เลยนะครับ ใส่แค่ rune เล็ก แค่นั้นนะครับ หาเป็น cri damage cri damage ผมไม่มีก็หาอันใหม่ cri damage นี่ cri damage เจอแล้วครับ แล้วเราก็มาอัพเป็นขั้นเต็ม ปึ๊บเราก็ได้คีมาอีก15นะครับฮะ คีผมเพิ่มมาอีก15ก็เป็น120 129เลยนะครับโอ้โหแค่นี้ก็หวานเจี๊ยบแล้วนะครับ คิทุกดอก ปัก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 เลยนะครับ รูเล็กเราก็ใส่อันไหนก็ได้นะครับใส่เป็นพวกเด็กพวกอะไรมันก็เพิ่มมาเยอะนะเนี่ยลักพวกเนี้ย เมื่อกี้129ใช่ไหมครับ เพิ่มไปอีกนะครับ หาเด็กก่อน นี่เด็ก ใส่เด็กไป แล้วก็อัพ โอเคแล้วก็อัพ รูเล็กนะครับ ที่เราใส่เด็กไปนี่ ย่อยได้นะครับ ปึ๊บ จบแล้วแค่นี้ก็พอนะครับ ใส่วิอีกสักหน่อยนะเอาเลือดนิดนึงก็ได้ก็ยังดีนะครับ มันจะมีรูเล็กเลือดอยู่ นี่ไง แล้วก็วิด โอเคจบ เลือด cri damage ผม130เฮ้ย cri ผม130 cri damage 120ยังไม่ได้ buff ATK อยู่ 25,000 นะครับ แล้วก็ เลือดผมเกือบ 700,000 อีกแค่สไนนะครับเนี่ยสไนไม่มีทางดันมาได้แค่นี้นะครับผมไม่ได้ลงวิทอะไรเลยนะครับ เย็ดขี้ขนาดยังไม่ได้ลงวิทนะครับเนี่ย ทำเป็นเล่นไปเพื่อน ก็เพิ่มมาอีก 28,000 28,000 เอ้ย ผมยังไม่ได้ อัพเลเวลเลยนะครับ วิธีฟาร์มของผมนะ <laughs> กดดันนะครับ นี่ dungeon นี้เห็นไหม ผมดองไว้เยอะอยู่นะครับ ดองไว้ตั้ง 1,300 นาทีนะครับ แล้วกดไปอีกไปแล้วนิดหน่อยไม่เป็นไร นี่ กดครั้งเดียวเท่าไหร่ ขึ้นมา 23 เลเวล <laughs> เป็นไงล่ะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับทีนี้ แล้วก็ อาจจะ ผมไม่ชอบแบบนี้เลยนะ สมัยก่อนนี่กดแบบรัวๆได้เลย เดี๋ยวนี้มันจะแจ้งให้เราทราบนะครับ ตอน level up มันก็จะเป็นสีสันนะ สวยๆ แต่ผมไม่ชอบ มันต้องกดออกอะมากด สมัยก่อนนี่ยำยำยำเลยนะครับ เห็นไหม 40 แล้วนะครับ แป๊บเดียว 39 ครั้งหนึ่งก็ 40 41 เลยนะ ทะลุเลย มันน่าจะ 85 หรือเปล่านะ จ็อบ ผมไม่แน่ใจนะครับ พอได้ฟาร์มนะ ผมอัพ พอได้ฟาร์มก็พอ เพราะว่าผมจะเอาไปฟาร์ม ลองฟาร์มแทน snipe ดูนะครับ แต่สู้ snipe ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่า snipe มันยิง3ดอก เฟนริวมันต้องได้วาง skill อ่ะ มันถึงจะยิง3ดอกได้ แต่ยากหน่อย ผมว่าเอา snipe ไปดีกว่า คลิปนี้ผมว่าน่าจะนานที่สุดแล้วนะครับ 20 นาทีกว่าแล้ว โอ้โห ยาวๆเลยนะครับ กดจนหมดอ่ะ โอ้โห แป๊บเดียววิ job 50แล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห 51 52แล้วนะครับ โอ้โห โคตรไวเลย นี่ครับ เอาหมดละ ได้ 53 นะครับ ฝั่งผมจะลงฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นสายโจมตีแบบ มันเป็นสายแบบ คี damage นะครับ สาย AA นะ ฝั่งนี้ โอเค ที่เหลือก็ไปลงอีกฝั่ง ที่เหลือก็ลงพวกนี้ไปนะครับ โอเค ได้ละ auto ยิงธรรมดาก็พอนะครับ นี่ เพราะว่านะเท่านี้ก็น่าจะโอเคละ เพราะว่ามันบัฟ2อันเอง นะมันบัฟแค่2อันเองนะครับ เฮ้ย บอสเกิดแล้วนี่ว่า7นาทีที่แล้วอุ้ยทันไหมครับเนี่ย ไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะ <laughs> ลองดู ตัวนี้เลยกันโอ้ผมไปไม่ได้ว่ะ หาตัวแบบที่คนไม่ไปกันอ่ะ นี่ <laughs> ลองดูนะครับลองดู มาลุย ยิงสักตัวเถอะอย่าเพิ่งไปนะเพื่อนขอสักตัวหนึ่งลองยิงให้เพื่อนได้ดูก่อนเฟนเร็ว เอา เฮ้ยเจอแล้ว บัฟโอเคบัฟอีก ไปลุย เอ้าทำไมยิงเหรอเพื่อน โอ้โห โอ้โห ผมไม่เห็น damage นะครับเมื่อกี้ ผมใส่ auto นะครับทำไมไม่ยิงอ่ะ งงเลยครับทีนี้ <laughs> งงเลยมันไม่ยิง โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยแรงนะครับเนี่ย เฮ้ย บอสโลกครับโอ้โหยังไม่มีคนยิงนะฮะ ผมใส่ auto แล้วครับไม่ยิงนะครับเย็ดเคแล้วทำยังไงเลยทีนี้ ยิงมือเอานะ น่าจะบั๊กนะผมไม่อยากออกเกมแล้วเข้าใหม่นะไม่เป็นไรกดมือเอาก็ได้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันแรงนะครับเนี่ย ถ้าทำของดีๆนี่ผมบอกเลยว่าจวดเลยนะครับเนี่ย ทำไปเล่นไป เอาละนี่ผมลองไปตัวนี้ยังไม่มีคนไปนะเดี๋ยวลองดูตัวนี้ว่ามันจะยิงเข้าไหม ถ้าเป็นอาชีพอื่นเดินผ่านก็ตายนะครับ <laughs> มาลองดูกัน แต่ผมใส่ออโต้ไม่ได้ว่ะ เซ็งเลยนะครับ เซ็งจัดเลยว่ะ มันบั๊กอ่ะ ต้องกดยิงเองอะครับ แต่ที่จริงมันใส่ได้แค่มันบั๊กเฉยๆนะครับ ผมกดยิงก็ได้ไม่ต้องกลัว เฮ้ยผิดแล้วครับผมมาผิด โอ้โหผมมาผิดนะครับ มันต้องไปอีกฝั่งด้วยว่ะเย็ดเข้ลืม โอ้คลิปนี้นานเลยนะครับเนี่ยเพลินๆจัด มันต้องไปอีกฝั่ง ผมมาอะไรฝั่งนี้เอ้าไม่ทันละ หวานเจี๊ยบดีครับแบบนี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเฟนริวนะมาลองเล่นแบบขำๆนะครับ มาลองเล่นขำๆให้เพื่อนได้ดูแล้วกัน เวลามินิล่าอะไรนี่สนุกนะครับ อาชีพหลักเป็นวาคิลี่รูน77นะ มีไซตามะให้เล่นด้วยนะครับตัวนี้ใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับตัวนี้ 4,000 กว่าบาทนะครับมีมูลไลท์นะครับสัตว์ขี่ครบจบ การบอสจบนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ